สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้นะครับ ที่ปราณบุรีฝนตกมากเลยนะครับ เรียกว่าเป็นพายุฝนก็ได้นะครับ เมื่อตอน สิบโมงเช้าเรานี้เองนะครับ ทั้งพายุทั้งลมทั้งฝนนะครับมีฟ้าปนมาบ้างเป็นครั้งคราว เนี่ยนะครับ นี่ก่อนฝนจะตกนะครับเป็นพายุเมฆลอยทะมึนมาเลยนะครับ ลมแรง ลอยมาเป็นก้อนๆเลยนะครับบนท้องฟ้า มืดครึ้มปกคลุมไปหมด นะครับทั้งอำเภอทั้งจังหวัดนะครับ บ้านใครอยู่จังหวัดไหนอำเภอใด ตกบ้างตกแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ของ กรมอุตุนะครับอาจจะต้องมีทั่วประเทศนะครับ ชื่อพายุอะไรก็จำไม่ได้แล้ว เนี่ยนะครับลมแรง แล้วในที่สุดฝนก็กระหน่ำเลยนะครับ เรียกว่ากระหน่ำจริงๆนะครับหลังคานี้แทบจะทะลุเลย เนี่ยครับทั้งฝนทั้งลม เห็นไหมครับฝนที่กระแทกลงมาเป็นละอองปลิวไปตามสายลมที่ พัดอย่างรุนแรง ตกหนักมากๆเลย เนี่ยครับลมแรงมาก
โอ้ยฝนสาดฝนสาด
น้ำก็รอระบายเหมือนกันนะครับ ท่อระบายไม่ทัน
น่ากลัวมาก
เพราะว่าฝนตกแบบฉับพลันแล้วก็รุนแรงมาก เนี่ยนะครับ ละอองฝน
ลมแรงมากเลย
ตกกระแทกอย่างแรงบนหลังคา นะครับกลายเป็นในไอหมอก ซึ่งโดนพายุหอบออกไปนะครับ นะครับตกถล่มทลายจนใบไม้แทบจะทะลุเลยทีเดียว
มืดไปหมดเลย
มืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยนะครับ กลัวไฟฟ้าจะดับด้วยนะครับเพราะว่าฟ้าร้องครืนครืนอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว เนี่ยนะครับตกแบบรุนแรงจริงๆเลย
โอ้มีฟ้าด้วย น่ากลัวจริงๆ
เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ วันนี้นะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้าหรือยังไงเนี่ยนะครับ